ท่านสาธุชนทั้งหลายสำหรับวันนี้ก็มาสนทนากับบรรดาท่านพุทธบริษัทเรื่องเทวดาลูกจ้างของท่านาธิบินิกาเศรษฐี <c oughs> สำหรับรายการนี้เห็นจะเป็นเรื่องของศีลานุสติกรรมฐาน ความจริงจะเป็นศีลานุสติกรรมฐานในจากานุสติกรมมฐาน,าก,าน,ก,าานก็ตามก็เป็นเรื่องของพุทธานุภาพทั้งนั้นว่าเ,เรื่องสิลก็ดีเรื่องธรรมก็ดีที่เราจะรู้กันขึ้นมาได้นี้เราก็รู้มาจากพระพุทธเจ้า เพราะว่าพระพุทธเจ้าทรงค้นคว้าพระธรรมไปจําโลกที่มีอยู่แล้วแต่ว่าไม่มีใครสามารถรวบรวมเข้ามาได้อาศัยพระมหากรุณาธิคุณขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศสาสนาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงค้นคว้าขึ้นมาและก็นำมาแจกจ่ายกบับบรรดาเราเราพุทธบริษัท ฉะะนั้นรายการนี้จึงได้ในในได้ในรายการว่าพุทธบูชามหาเตชวันโตเหมือนกันเพื่อการบูชาพระพุทธเจ้าไดยการปฏิบัติในศีลที่พระองค์ทรงตรัสย่อมเมีอยมนาจทำตนให้เป็นเทวดาได้เมลลาบรรดาท่านพุทธบริษัท ฟังอาตมาพูดมันก็พูดกันแบบนี้แหละเพราะว่าอาตมานี่เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่ก็มีคนมาแนะนำว่าการภาวนาว่าพุทธโทธธรรมโมสังโฆนั้นเป็นของไม่ดีเป็นจริยาที่ล้าสมัยเวลานี้เขาเลิกแล้ว เป็นอันเมื่อคอยยกยอดเอาความดีขององค์สมเด็จพระบพีตแก้วในโยนทิ้งกันไปเสียแล้วเขาบอกว่าไม่ทันสมัยสูตปฏิบัติตามแบบใหม่คือแบบเบสิกไม่ได้การภาวนาว่าพุทโธเป็นสมถะเขาว่าอย่างนั้นแล้วก็ไม่ได้มันรู้มากผลแต่อาตาม,มาเห็นว่าองค์สมเด็จพระทศพล บรมศาษสนดาสัมมาสัมพุทธเจ้ามีพระมหากรุณามากจึงไม่อยากจะทิ้งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า,จาไปไหนท้งนี้ก็เพราะว่าบรรดาพระทั้งหลายที่ได้อรหัตตผลเป็นพระอริยะบุคคลในพระพุทธศาสนาท่านก็ยึดพระพุทธเจ้าเป็นสรณะ,ะเป็นที่พึง่ง และก็ท่านเป็นพระอรหันต์ได้สำหรับวิชาวความรู้ด้านใหม่อาตมาย,ยังมองไม่เห็นใครว่าเป็นพระอรหันต์ฉะนั้นถ้าเฉาจะกล่าวว่าตัมมานี้นั้นเป็นแผนเพนส่งบาทอาตมายก็ยอมรับยอมส่องไปก่อนส่งไปยิงกว่าจะเข้าถึงซึ่งพระนิพพานแล้วก็จะไม่ยอมละการส่งบาทประเภทนี้ ท่านนักบราทั้งหลายจะว่าดีหรือไม่ดีก็ช่งางเพราะจะมาบวชเข้ามากล่าวคำปริญาณว่าเป็นจะเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ะจะไม่ยอมเป็นข้าหลายเจ้าบ่าวหลายนายตั้งใจว่าจะเป็นข้าของใครก็เป็นข้าของคนนั้นเป็นข้าขององค์สมเด็จพระทรงทันบรมศาสดาดีกว่าเป็นข้าของคนอัปรี ต่อตอีน,นี้ไปเราก็มาคุยกันถึงเทวดาคนดีนี่มีความเคารพในประธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระกินาศีโดยเฉพาะอย่างยิ่งอุโบสถศีลเขารักษาอุโบสถเพียงครึ่งวันตายแล้วไปเป็นเทวดามีมหสขาใหญ่ลอบภาษาวาลีเขาอีกแล้ว คำว่าไม่เหสักขานี่ก็แปลว่ามีศักดาคือมีเด็ดใหญ่ใหญ่ของแกคนนี้ไปเป็นลุกกเทวดามีวิมานแปะอยู่ข้างยอดไม้กิ่งใดกิ่งหนึ่งก็ได้ลุกกเทวดานี่ความจริงไม่ได้อยู่บนต้นไม้ลุกกเทวดาไม่ใช่จริงจกทุกแก ไม่ใช่อยู่ตามกิ่งไม้เป็นแต่เพียงว่ามีวิมานต้องอาศัยยอดไม้ถ้าเป็นต้นไม้ที่มีกันสูงเพียงคืบเดียววิมานของเทวดาก็อาศัยแปะเข้าไปได้แตะเข้าไปนิดเดียวเท่านั้นเป็นอันว่าต้นไม้หนึ่งต้นมีวิมานเทวดาประเภทรุกขเทวดาได้หลายหลังนี่เละบรรดาท่านพุทธบริษัท ความจริงเป็นอย่างนี้จะเข้าใจว่าลุคเทวดาเนี่ยต้องอยู่บนต้นไม้ห้อยโหนเป็นต้นบนต้นไม้อันนี้เข้าใจผิดเนี่ยมาคุยกันไปซึ่งเทวดาคนดีที่อาตามากล่าวว่าเป็นอาตาเป็นเทวดาคนดีก็เพราะว่าท่านดีจริงๆดีตรงไหนละบรรดาท่านพุทธบริษัท วัยชายคนนี้เดิมทีเป็นมหาทุกตะคำว่ามหานี่ไม่ใช่มหาปร,ริญที่เรียนกับมันได้แล้วก็เขาเรียกกันว่ามหาไม่ใช่อย่างนั้นมหานี่แปลว่าใหญ่ทุกตะแปลว่าจนจนใหญ่หรือว่าจนมากนั่นเองคือไม่ใช่จนเล็กๆในน้อยจนเบ้อ เป็นอันว่าในชีวิตของแกไม่เคยเจอกับความร่ำรวยความมั่งมีความสมบูรณ์พูนสุขในชีวิตต้องประกอบกิจในการหาเลี้ยงชีพด้วยความยากแสนยากบางเอิญวันหนึ่งแกคิดจะมันได้ว่าเราจะมาประกอบชีพอาศัยตัวเองเป็นสำคัญถ้ามันจะไม่ไหว การทําทมาค้าขายคือตัดฟืนมาขายนี่บางวันมันก็ได้ดีบางวันก็มีราคาไม่มากพ่อค้าเขาพากันกดราคาเพราะถือว่าเป็นคนจนต้งอดมือกินมือเป็นต้นมันแสนลำบากจึงตั้งใจไปหาสาวกพระงองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคท่านหนึ่งมีนามว่านาดิบินิกาเศรษฐี ท่านผู้นี้เป็นประสูดาบันมีความเคารพในองค์สมเด็จพระวิชิตมารเป็นอันมากสละทรัพย์สมบัติส่วนใหญ่บำรุงพระรัตนตรัยมีพระพุทธเจ้าเป็นประธานสร้างมหาวิหารถวายพระพุทธเจ้าที่เรียกกัาว่าพระเชตวันคือสวนของเจ้าเชตเจ้าเชตนี่ก็แสนดีแล้วพระคุณ เป็นคนดีเป็นพิเศษทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าแกจะมีความเลื่อมใสในองค์สมเด็จพระจอมไตรหรือไม่ก็ไม่ทราบนี่ถ้าบรรดาท่านพุทธบดีษัตได้ยินเสียงเพลงแทรกแล้วโปรดทราบเขามีงานใกล้ๆวัดเสียงเพลงมันลอยเข้ามาก็โปรดให้อภัยไม่ใช่ว่าสถานีวิทยุของเขามีเสียงแทรกเข้ามาจากเสียงเพลงไม่ใช่อย่างนั้น นี่มันเป็นเวลาการที่อาตมาบันทึกเสียงส่งมามีเสียงรอดเข้ามาในห้องบันทึกเพราะห้องบันทึกไม่เรียบร้อยมันเป็นห้องนอนธรรมดาเป็นอันว่าท่านเจ้าเชตดมีเนื้อที่ท่านาดิบินิกาเศรษฐีท่านไปนซื้อสร้างจะสร้างวิหารถวายแตกก็บอกให้ท่านอนาดิบินิกาเศรษฐีเอาเงินไปเกลี่ยพื้นที่จะให้เต็ม ที่ไหนเป็นหลุมเป็นบอ่อก็ต้องวางให้เสมอกันอาเงินเหรียญไปเรียงเข้าไว้ที่เป็นบอ่อก็ใส่ในบอ่อให้เต็มแล้วก็เรียงขึ้นมาเสมอกับพื้นเหรียญด้านบนเต็มพื้นที่มาซื้อในเงินจํานวนเท่านี้มันหลายสิบโกรแล้วก็ยังต้องมาสร้างเสร็จแล้วต้องให้นามว่าเชตวัน ให้นามิหารเป็นชื่อของแกดูที่บรรดาท่านพุทธบริษัทนี่ความรลยยำของคนในสมัยนั้นที่มีความโลภจัดมันก็มีเหมือนกันไม่ใช่มีต่ชาตินี้แม้แต่องค์สมเด็จพระจินสีบรมสารสนาสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ทนโทษแบบนั้นเขาก็ยังสร้างความชั่วกันได้ถ้าสมัยนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทท่างหลายเฮงใครเขาคอรับชันกัน ก็จึงคิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาของคนดีเกิดมาแล้วในตาบอดไม่เห็นความดีเอาไปว่าอย่างนี้ดีไม่ดีพวกคนโกงเขาจะเกลียดเอาแต่ก็จ้างบรไรเราพูดกับพวกของเราเราไม่ได้พูดกับเขาเขาคงไม่ได้ยินแล้วได้ยินก็ตามใจเขาจะด่าจะว่าอย่างไงมันก็เรื่องของเขา เป็นอันว่าท่านมหาเศรษฐีเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านุบบำรุงพระสงฆ์และพระพุทธเจ้าเรียกกันว่าบำรุงพระพุทธศาสนาไม่ยิ่งย่อนไปกว่านางวิสาขามหาอุบาสิกาเวลาใดที่ไปบิหารทั้งสองท่ USA, 對對 studio, ทานนี Census, well er ah ้ที size? ่จะมีมือว่างจากพัาหารเพื่อสง์ไม่มี เป็นอันว่ามีความเคารพในองค์สมเด็จพระชินสีมากท่านมหาทุกตะได้ฟังข่าวความดีของท่านมหาเศรษฐีก็ตั้งใจคิดว่าถ้าเราไปเป็นลูกจ้างของท่านมหาเศรษฐีจะทำงานหนักก็ไม่เป็นไรความหวังที่ตั้งใจไว้โดยเฉพาะที่มันเป็นของจะมีผลแน่น,นอนก็คืออาหาร เรื่องอาหารสามเวลานี่เราได้กินแน่ค่าจ้างมากน้อยไม่สำคัญเพราะเธออยู่ที่บ้านตามลำพังบางวันก็ได้กินข้าวบางวันก็ไม่ได้กินข้าวนี่ความลำบากมันมากกว่าไปเป็นลูกจ้างของท่านมหาเศรษฐีก็พอนดีวันที่เธอตัดสินใจจะไปรับจ้างท่านมหาเศรษฐีวันนั้นเป็นวันอุโบสถเธอไม่รู้กันนเบเขา เธอนี่ไม่รู้ว่าเขาเป็นยังไงกันตอนนี้เมื่อเธอไม่รู้ว่าเขาดักษาวโวสุดกันนี่ไม่เคยพบพระพุทธเจา้าเวลาจะพบมันไม่มีต้นเช้าเข้าป่าตัดฟืนเยินกลับมาบ้านเอาฟืนขายเสื้ออาหารมากินบางวันก็ได้กินบางวันก็ไม่ได้กิน จะไปหาพระพุทธเจ้าได้ยังไงก็ความยากจนนี่ละบรรดาท่านพุทธาศาสนิกชนเธอตัดสินใจว่าไปอยู่ก็บท่านมหาเศรษฐียังไงยังไงข้าวสามเวลานี่ได้กินแน่ถึงงานจะหนักแร่ก็ไม่ว่าอะไรได้กินข้าวก็แล้วกันค่าจ้างไม่สำคัญต้องการได้เพียงอาหารทรงกายเท่านั้น เป็นอันว่าตัดสินใจแล้วก็เข้าไปหาทา่านเศรษฐีขอรับภาระเป็นลูกจา้างท่านมหาเศรษฐีก็บอกว่าตำแหน่งหน้าที่อย่างอื่นมันไม่มีเวลานี้มีหน้าที่อยู่อย่างเดียวที่ขาดคนคือคนตัดฟืนเธอจะรับได้ไหมว่มามหาทุกตะคนนี้แกตัดฟืนไปจนชํำแล้วนี่ มาบอกถึงอาชีพเดิมแกก็ไม่ดักใจแกก็เลยบอกว่ารับได้เจ้าข่าเมื่อแกรับได้ธานมาหาสฐิก็ให้บริโภคอาหารเมื่อแกรบ,บริโภคอาหารแล้วแกก็ถือขวานเข้าป่าไม่ทราบว่าเวลานั้นมันเป็นเวลาที่เขารักษาโบสดกันตอนนี้เมื่อเวลาเย็นพอกลับบ้าน เห็นบ้านนี้เงียบสงัดคนในบ้านนั้นนับเป็นจำนวนร้อยจำนวนพันเวลากินอาหารในตอนเช้าเสียงเอะอะวุ่นวายคนนั้นก็ต้องการแกงคนนี้ต้องการกับคนนี้ต้องการข้าวเป็นหน้าที่ข่ะแม่ครัวจะต้องจัดหาให้ขาดอะไรก็จัดหาให้เด็ดโดยความโดยรวดเร็ว ในเมื่อตอนเย็นเธอกลับเข้ามาปรากฏว่าเงียบสงัดก็แปลกใจเข้าไปหาแม่ครัวแม่ครัวก็บอกว่าเราจัดอาหารสำหรับท่านไว้ที่เดียวเท่านั้นและก็คนเดียวท่านมาหาทุกาตาสงสัยถามว่าคนอื่นนะ่ะเขาไม่กินข้าวเย็นกันหรือบ้านนี้นะ่ะแม่ครัวก็เลยบอกว่าวันนี้เป็นวันอุโบสถ ที่บ้านนี้ต้องรักษาโบสถดกันหมดทุกคนแม้เด็กเล็กที่กำลังกินนมอยู่หลังจากเที่ยงแล้วท,าาท่านมหาเศรษฐียังให้้วนฝากไม่ยอมให้อาหารอย่างอื่นนอกจากนมเป็นเครื่องบริโภคเท่านั้นที่จะก,กินได้่จัดว่าเป็นเพศสัตว์ไม่เป็นไม่ใช่ประเภทอาหารท่านมหาทุกาตะได้ฟังอย่างนั้นก็แปลกใจว่าเอ๊ะ นีมีฉันคนเดียวนะหรือถามแม่ครัวว่าที่ไม่รู้จักรักษาโบสถกับเขาแม่ครัวก็พูดแบบคนใจดีว่าท่านเป็นคนใหม่ของบ้านนี้นี่ท่านอย่ารู้ระเบียบประเพณียังไงได้ตอนเช้าท่านมารับอาสาเป็นลูกจ้างท่านมาหาเศรษฐีเมื่อท่านมาหาเศรษฐีรับแล้วถ้ากินข้าวแล้วท่านก็เข้าป่า ท่านก็ไม่รู้จริยาของบ้านนี้ว่าเขาปฏิบัติกันยังไงเป็นอันว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกันท่านกินข้าวเสียก็แล้วกันเรื่องอื่นไม่ต้องถามท่านเหนื่อยมาถ้ามมหาทุกตะจะไม่คิดในใจว่าไอ้บ้านนี้นี่เขาดีกันทุกคนแล้วเราเองจะกลายเป็นคนเท่าไรชนแต,แต่บุคคลเดียวมันจะใช้ได้ที่ไหน จึงตัดสินใจว่ายังไม่กินข้าวก่อนจึงถามแม่ครัวว่าอุโบโสถศีนั่นมันเป็นยังไงขับบิดีบตบกันยังไงแม่ครัวก็บอกว่าเรื่องอุโบโสถศีลเรารู้เหมือนกันแต่ว่ารู้เล็กน้อยเพียงแค่สีขาบทแปดที่พระพุทธเจ้าทรงแนะนําให้รักษาวันหนึ่งกับคืนหนึ่งเป็นปกติอุโบโสถ ถ้าเป็นปริชาคราโอบโบสถก็รักษาก่อนวันพระสามวันหลังวันพระสามวันกับวันพระอีกวันหนึ่งรวมเป็นเจ็ดวันถ้าเป็นปริหาริยาโอบโบสถก็รักษาไม่มีกำหนดเป็นเดือนสองเดือนเป็นปีหรือตลอดชีวิตก็ได้แต่ว,ว่าเรื่องโอบโบสถนี้จะมีอานิสงส์เป็นประการใดเราไม่ทราบนักขอให้ท่านไปหาท่านมาหาเศรษฐีก็แล้วกัน เขาก็เลยยังไม่กิ่นข้าวก่อนย้อนไปหาท่านมหาเศรษฐีขอสมาทานโปโบสถศีลแต่แต่ว่าการสมาทานุโบสถนี้เขาผ่านกลางวันกันมาแล้วเหลือแต่กลางคืนยังเรียนถามท่านมหาเศรษฐีว่าถ้าข้าพระเจ้าจะรักษาโอโบส,สถศีลเพียงครึ่งวันจะมีประโยชน์ไหมแต่มหาเศรษฐีก็เลยบอกว่าขึ้นชื่ว่าความดี มีอาณิสงส์ใหญ่ย่อมไม่ประกอบบริการเราจะรักษาเต็มวันหรือครึ่งวันก็ได้บุญทางนั้นได้บุญเหมือนกันฉะนั้นเขายังขอให้ท่านมาหาเศรษฐีสอนให้เขาสมาทานอุโบสถท่านมาหาเศรษฐีก็ให้สมาทานอุโบสถตามความประสงค์ ทันงเมื่อเขาจะมาทานโุโบสตส์สินแล้วเขาก็กลับไปรักษาออโบสตศสินตามสิขาบทแปดประการอย่างเคร่งครัดเป็นอันว่าอาหารเย็นวันนั้นเขาไม่ได้กินแล้วก็ไปทํางานหนักในป่าเวลาตอนดึกประมาณยามสามลมมันก็กําเริบพวกร่างกายขาดอาหาร มีอาการเป็นไข้หนักบรรดาคนใช้ทั้งหลายทราบก็มาบอกท่านมหาเศรษฐีท่านมหาเศรษฐียังได้นําอาหารรสอย่างดีมีรสห้ายอย่างที่เรียกกันว่าข้าวมะทุปลายาตที่ท่านมหาเศรษฐีบริโภคเองซึ่งคนใช้ทั้งหลายยากมักที่จะได้บริโภคเอาไปให้เขาคขอร้อง พราะว่าโพบุริสะดูก่อนบุรุษผูเ้เจริญเห็นไหมบรรดาท่านพุทธบริษัทท่านมาหาเศรษฐีท่านเป็นระโสดาบันท่านพูดไม่ช้ำคนใช้มารับใช้ท่านท่านเรียกว่าบุคคลผู้เจริญบุรุษผู้เจริญว่าดูก่อนบุรุษผู้เจริญจงบริโภคอาหารเสเถคือ ถ้าชีวิตของเรายัางทรงอยู่แล้วก็สามารถที่จะรักษาความดีต่อไปได้เคลื่อวชิววสินเราจะรักษาอะไรคนได้ขอให้ท่านตั้งใจบริโภคอาหารให้ร่างกายทรงตัวแล้ววันหลังเราตั้งใจรักษาใหม่คนได้แต่แต่ว่าท่านมหาทุกตะนี่ก็แสนจะใจเด็ดมาคิดในใจ ว่าน,นี่ความดีคือโบสถ์ตสิงเขารักษากันได้ตลอดวันแต่เรารักษาเพียงครึ่งวันแค่นี้ถ้าเราทนไม่ได้ก็ปล่อยให้ตายเสียเลยดีกว่าจึงไม่ยอมรับทานอาหารกล่าวก็ถ้ามหาเศรษฐีว,ว่าความดีเพียงครึ่งวันแต่ข้าพเจ้ารักษาว่าไม่ได้นั้นข้าพเจ้าก็ขอยอมตาย ท่านมหาเศรษีอ้อนวอนหลายครั้งบอกว่าอย่าทำอย่างนั้นเลยขึ้นชื่อว่าศีลย่อมไม่จํากัดการไม่จํากัดสมัยเวลานี้ยอมขาดวิโกริิวิกาและโภชนาเวคือในข้อที่เรียกว่ากินอาหารแต่ว่าข้ออื่นมันยังอยู่ความดีในศาสนาขององค์สมเด็จพระบรม,มครูเรายังมีโอกาสปฏิบัติได้อีกมากถ้ามีชีวิตอยู่ และจะมีความดีไปยิ่งกว่านี้ขอเธอจงบริโภคอาหารหเสถอกท่านมหาทุกะตะก็ไม่ยอมไม่ยอมกินในที่สุดท่านมหาเสถีก็จนใจต้องกลับเธอก็ตั้งใจกำหนดเอาจิตจับอยู่ในอุโบสถเธอศีลเป็นปกติเรียกว่าศีลานุสติกรมา,าน ยอมสิ้นลมปราณดีกว่ายอมสิงขาดแม่แต่สิขาบทเดียวความจริงถ้าจะเขาจะปล่อยให้สิงขาดสิขาบทเดียวในข้อว่าวิกาลโภชนาเวเมื่อกินอาหารในเวลาวิกาอันนี้ความจริงมันไม่มีโทษหนักไม่มีโทษถึงอาบายภูมิแต่ว่าขาดในฐานะเป็นพรหมจรรยร์นิดหน่อยเท่านั้น หรือเจ็ดตัวเท่านั้นยังยันให้เขาเกิดผลสวรรค์ได้แต่ว่าอาศัยน้ำใจของเขาเด็ดขาดที่บรรดาท่านพุทธบริษัทที่ยอมรักษาศินดีกว่ารักษาชีวิตยอมตัวตายดีกว่าศินตายหรือว่าสินขาดเป็นอันว่าใจของเขาจับอยู่ในเสียเป็นปกติเพราะเวลาใกล้ร่ง ก็ปรายกฏว่าชีวิตของเขาต้องสิ้นชีพทันทีดวงจิตนี้ออกจากร่างกายว่าร่างกายทนความขาดอาหารไม่ไหวปัจจัยในร่างกายทั้งหมดไม่ทำงานมีลมปราณันสิ้นแล้วอาศัยที่เขามีความเคารพในคำสอนขององค์สมเด็จพระบพิธแก้วที่เรียกกันว่าอโอโบสุตศีลเพียงครึ่งวัน ต่ความจริงนี่เขาก็รบไม่ถึงครึ่งวันมันค้อนวันถ้าไม่ใช่มันค้อนของครึ่งวันก็ยังไม่ทันสว่างแต่ว่าจิตใจของเขามั่นอยู่ในศินแปดประการที่เรียกกันว่าอุโบสถศีลเ้วยอำนาาความดีเพียงเล็กน้อยเท่านี้บรรดาท่านพุทธบริษัทเขาจิตเมื่อจิตออกจากร่างแล้วเขาก็ไปเกิดเป็นรุกขทิทบดา มีวิมานงามสง,ง่ามีที่ประสมบัติมากจะในกลางป่าลึกทางผ่านไปกรุงอุเชนีมาในการละว,วันหนึ่งปรากฏว่าบรรดาท่านเรือสีพูททรงอภิญญาสมาบัติห้าร้อยท่านด้วยกันทราบว่าองค์สมเด็จพระวิชิตมานบรมไศษสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประทับสอนพุทธบริษัทอยู่ในกรุงอุเชนี ซึงมีพระเจ้าเทนบรมกษัตริย์พระบาทเท่าเธอทรงปกครองจึงได้พากันเดินทางไประหว่างทางเห็นต้นไซใหญ่ซึ่งมหาทุกะตะผู้จอมใจและนายการนาเสาโบสดปรากฏว่าเป็นลุกเทวานาท่าที่นั้นเห็นพุ่มไผ่พุ่มไรสวัยดีแล้วจึงได้เข้าไปพักอาศัยต้นไซเป็นที่พักร่มเงา พอให้สบายใจขณะที่เรือสีทั้งหลายเรานั่นนั่งอยู่ก็คิดในใจว่าต้นไม้ใหญ่ต้นนี้มีรุกขเทวดาแต่หาว่าเรามีเราได้ตาลุกขเทวดาจะส่งข้อเรานำน้ำให้เราบริโภคก็จะเป็นความดีเพราะกระหายมาก เมื่อบรรดาฤรษีทั้งหลายนึกเท่านี้เทวดารู้ใจก็บันดาหให้น้ำปรากฏสายสะอาเดยเยดือกเย็นดีฤรษีทั้งหลายได้ทั้งกินทั้งอาดชำระร่างกายเสร็จมีความสุขนอนพักสบายเมื่อสบายแล้วก็นึกต่อไปว่าเทวดาบันดา,นดานผลไม้ให้เราได้กินอีกก็จะดีเวลานี้มันหิว เทวดารู้ใจก็บันดาลผลไม้ให้ปรากฏเทวดาก็กินอิ่มหนำสำราญอ,อภิโทษบริเสีทั้งหลายเหล่านั้นก็กินอิ่มหนำสำราญคือคิดถึงความดีของเทวดาว่าเราอยากจะเห็นหน้าเทวดานักถา้มีบุญญาที่นุภาพมากมายเช่นนี้มีวิมานสวยสดงดงามพราะอาบุญบารมีอะไรเป็นปัจจัย เทวดาก็สแสดงตัวปรากฏที่ฤาษีพูดอย่างนั้นก็เพราะว่าท่านทั้งหลายได้พิญญาสมาบัติมีทิยพย์ประโยานเห็นผีเห็นเทวดาได้นี่ถึงแม้ว่าจะเป็นพรามเป็นฤาษีท่านก็ทําได้แต่พระของเราบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาทําไม่ได้มันก็สวยเต็มทีเลวฤาษีที่ยังไม่เข้าถึงพระพุทธศาสนา เป็นอันว่าการสร้างทิ่ปิจุคุยานเป็นของไม่ยากเมื่มอฤสีแสดงตัวให้ปรากฏท่านมาฤศีขอโทษเมื่อบรรดาท่านเทวดาแสดงตัวให้ปรากฏฤสีก็ถามว่าในสมัยเป็นมนุษย์ท่านบำเพ็ญบุญญาธิการอะไรไว้สมบัติใหญ่จริงปรากฏแก่ท่านเทวดาถูกถามก็อายบอกว่าคุณเพื่อคุณเจ้าอย่าถามเลย ผมมีบุญญาที่การเล็กน้อยเท่านั้นสูบพระคุณเจ้าไม่ได้แดะคุณเจ้าผู้เป็นฤาษีทั้งหลายถึงแม้ว่ายังไม่พบองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสันดาสัมมาสัสมพุทธเจ้าเพียงทรงฌชาสมาบัติเป็นฌานโลกีได้พิญญาสมาบัติแบบนี้เวลาตายจากความเป็นคนท่านก็เป็นเทวดาชั้นสูงและเป็นพรหมได้สำหรับผมนี่เมื่อสมัยที่เป็นมนุษย์ มีบุญญาที่การเล็กน้อยจึงได้มาเกิดเป็นลูกเทวดาแต่แเสียดั้งหลายอยากจะทราบประวัติก็บอกว่าจงอย่าอายเลยท่านมีความสุขและท่านมีคุณกับเราม,มากสามารถบรรดาลทุกอย่างที่เราต้องการได้ก็จัดว่าเป็นความดีเหลือหลายเป็นความประเสริฐแล้วเขาได้บอกเราเถท่านเทวดาจะได้บอกว่า ตามประวัติที่กล่าวมาคือเป็นคนใช้ข้อนาดิบินิกาเศรษฐีแล้วสาอโอโบสถในผู้ธศาสนาเพียงกึ่งเดียวนิดเดียวชั่วเวลาระยะเวลาเป็นค่อนคืนเพียงเท่านี้เราก็ตายมาเกิดเป็นลุกเทวดานได้เศรษฐีทั้งหลายเหล่านั้นเออเขอโทษฤาษีทั้งหลายเหล่านั้นฟังก็ปลื้มใจ พระเดชะบุญบารมีขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสนาสัมมาสัมพุทธเจ้ามีอนุภาพมากเั้งเพียงนี้เ้าหรือนี่คนนี้เขาถืออุโบสถตีลินเพียงครึ่งวันเท่านั้นยังเกิดเป็นลุกเทวดาได้ฉะนั้นบรรดาฤาษีทั้งหลายยังเกิดธรรมปีติมีความพอใจอยากจะเห็นองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสนาสัมมาสัมพุทธเจ้ายิ่งขึ้น จึงได้พากันลาเทวันดาไปเฝ้าพระพุทธเจ้าที่เมืองกรุงอุเชนีเมื่อไปถึงแล้วก็เฝ้าองค์สมเด็จไปกินาสีได้สดับพระธรรมทีศสนาจบเดียวก็ปรากฏว่าท่านทั้งหลายเหล่านั้นได้สดําเร็จอรหัตผลเป็นพระอริยะบุคคลในพระพุทธศาสนาเรบันดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโดยทุนหน้าจะที่บายอะไรมันก็ไม่ไหวแล้วเพราะเวลาหมด ป็น,นำว่าเรื่องราที่กล่าวมาแล้วนี้ก็ปรากฏบอกมาแล้วในตัวว่าความดีความชั่วที่มีผลเป็นประการใดปรากฏแล้วในเรื่องของท่าน,ท,านท่านที่กล่าวมาเวลานี้สัญญาณบอกเวลาปรากฏแล้วก็ต้องขอลาบรรดาท่านพุทธบริษัทกลับก่อน ขอความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนะมงคลสมบูรณ์รณผลผลจงมีแดบ่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี